ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับพวกเราช่อง
TwoRiderStudio นะฮะ
ครับผม วันนี้เราจะมาอัด part สองกันนะฮะ พบกับผมไรเดอร์เฟนทอมคนเดิมและไรเดอร์
Empty นะฮะ
ครับผมเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ จากที่เรา save ไว้อันก่อน ก่อนอื่นครับ กดโหลดเกมนะฮะ ครับผม กดเข้าไป กดอันนี้ครับ ครับ แล้วก็ yes นะฮะ ครับผม
เอาฮะ ทำไม แฟนทอมไม่เล่นเหรอฮะ
อ๋อ <laughs> ให้คุณเอ็มตี้เล่นดีกว่านะฮะ อ่า
ครับ
ครับผมวันนี้เราจะไปเคลียร์ quest ที่ไหนกันครับคุณเอ็มตี้
ไม่รู้ฮะ เดินตามไปก่อนฮะ
อ่านะฮะ ไปเรื่อยๆครับ
วิ่งไปนะฮะ วิ่งไปชนแม่งฮะ ใครอย่าขวางกูฮะ กรุณาอย่าขวาง ติด
ครับผมเรื่องต่างพวกนี้พวกผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวนะฮะ ก็มั่วสดเกมกันเรื่อยๆนะฮะ สดไปงั้นนะฮะ โอ้ยวิ่งเขาวิ่งมาแล้วขึ้นไป
วิ่งเข้าไปกระโดดไปโอ้ไม่สูงเลยฮะ
โอ้เอ้ยรู้สึกว่าภาคนี้ตัวเกมจะดีมากเลยฮะ มีคนอยู่บนตึกด้วย <laughs> ปกติยังไม่เคยมีนะฮะ
โอ้นั่นฮะ ไอพวกยาจกนะฮะ มันหนาวอะนะฮะ เลยหาไฟนะ
นั่นครับ ตรงสีฟ้านั่นเลยครับ ตรงไปเลยครับ วันนี้เราจะมาเคลียร์ quest ที่สองนะฮะ
ตรงไปเลยฮะปีนไปเลย
mission ที่สองนะฮะ วันนี้เราจะเริ่มกัน
อุ้ยเรื่อง โดดไปฮะ ไม่เข้าใจทำไมต้องไปที่สูงดีวะ
ก็นั่นน่ะสินะ
ติดติด
ไปแล้วไปแล้ว
เอาฮะ ถึงแล้วฮะ รอโหลดนะฮะ
โอ้โห
เออ หลับคอยได้เลยนะฮะ
หลับคอย
Father, I need to find a Colonel Rooks.
โอเค ฮะเอาฮะ
ครับผม ใครก็ไม่รู้
He's the one trying to kill me in that lab.
โทรมาเหมือนเดิม นะเขาชื่ออะไรนะฮะ กู กูเออกูกูปลาเออช่าง
James, Colonel Rooks is the head Blackwatch
พ่อฮะ
แม่งเออ
commander in N Y C.
พ่อฮะ
This
อ๋อ
father
is much
พ่อ father
อะไรก็ไม่รู้ฮะ
bigger than us. Listen to this Blackwatch message I just intercepted.
อ่านเป็นอยู่อย่างเดียวฮะ father ฮะ
นั่นสิฮะ
มันน่าโดดลงไปจริงๆนะฮะ
แม่ถ้าโดด ไปก็โอ้เกือบตาย
You hear that, James? Those specimens, they are the monsters, and the test sites are city parks.
สัญญาณดังนะฮะ
This is what Blackwatch does in the Yellow Zone.
โอ้ คุยกันนาน
You cannot stop them.
ที่ดู แฟกเออโดดลงไป แล้วเอ้ยยัง
Father, I am gonna stop them, and I'm gonna find Rooks, with or without your help.
รอดนะฮะ
ไปเรื่อง
ถ้าเริ่ม ถ้าเริ่มตอนมาแรกๆนะฮะ เราจะยังไม่ค่อยมีท่านะ แต่กดมาบินได้แล้วนะฮะ
แต่ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธอะไรเลยนะฮะ
นั่นดีนะฮะ ต้องทำไงต่อไปครับคุณเอ็มตี้ครับ
เราก็ไม่รู้ฮะ เราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะไล่ลาวอาจเจอเป้าหมายแล้วฮะ
ครับผมเขาบอกให้ go to site Washington นะฮะ
ตาม
ครับผม
ไปเลยฮะ
ครับผม ตรงไปเลยครับตามจุดสีเขียวครับผม
กระโดดไปเลยฮะ โดดไปเรื่อยๆฮะ ปีนตึกไปฮะ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาตรงนี้ฮะ ก็เดินตามถนนกันได้นะฮะ
ครับแต่พวกผมนี่รู้สึกแบบ มันจะชอบแบบทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ ก็คงแบบนี้แหละ โอ้ฝนตกด้วยอืม
โอ้กราฟิกสวยฮะอืมฝนตก
แล้วผมก็เช่นเดิมนะฮะก็ทุกคนก็สามารถชมคลิปของผม ทาง TwoRiderStudio แบบ เจ็ดร้อยยี่สิบเอช
เฮ้ย
ดี ได้นะฮะครับผม
ไอ้หนาวกันเหรอฮะ
ครับผมจัดการฮะเออ
กูจะจับไอ้สัสเออนะฮะ แล้วเขาก็จะบินไปเที่ยวนะฮะไปเลย
ไปเลยครับโอ้โอ้ยมึงควายกูทำไมไม่ไม่
ไปเลย
ครับผมเอา
แล้วเขาก็งงนะฮะคว้างกูทำไมฮะ
นั่นนี่
กูทำอะไรให้มึง
Team Alpha one one actual. Teams Alpha, Beta, and Gamma.
ตรงนี้ skip ได้ฮะกด skip เลยฮะ
ฮะ โอ้ยไอตัว
เขาจะให้เราฆ่าไอ้ตัวนี้นะฮะ
โอ้ไอตัวยักษ์มาแล้วพี่บิ๊กเข้ามาแล้วโอ้
กด spacebar เพื่อ dodge นะฮะ
บิ๊กมาแล้วครับ
หลบนะฮะหลบการโจมตีแล้วก็ตีแม่งฮะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดฮะ กด spacebar ฮะเวลามันจะตีมาแล้วก็ดูการโจมตีนะฮะตีไปเรื่อยๆฮะ
ครับผมส่วนตัวเกมของภาคนี้นะฮะสามารถจะหลบ การโจมตีได้ฮะไม่เหมือนภาคที่แล้วนะฮะ
มันหลบง่ายนะฮะหลบง่ายกว่าภาคอื่นฮะ
ได้แล้วครับผมแต่ภาคหนึ่งนี้จะงงๆหน่อย
โอ้เฟลฮะเฟลเออเออเอ้ยกูตายกูตาย
โดนละโดนละโดนละโอ้ยโดนละโดนละโอ้
หลบไหมอุ้ยมันไม่หลบวะ
แล้วใครมันจะหลบให้คุณล่ะฮะโอ้โหแม่ง
ตายนะมึง โดนทีเอาเฮ้ยชิดแล้วโอ้ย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 
เอามัวละมัวละ ว่าแล้วคุณเอฟตี้ fail เอฟตี้ fail
กระโดดโอ้ย Rider Kick อ้าวเฮ้ยเออถีบแม่ง
โอ้ผมว่าถีบยังแรงกว่าชกอีกนะ
โอ้ โอ้ชิด นี่ฮะเข้าไปใกล้ๆนะฮะกด E ฮะ แล้วคลิกขวาฮะไม่ต้องกดก็ได้มั้ง ทำให้เออเราก็กินนะฮะอร่อยนะ
โอ้ส่วนตัวเกมของภาคนี้นะฮะ เอ่อกราฟิกจะสวยมาก ผมยันเอ้ยยืนยันเลยฮะคือแบบ คอมแบบหนักๆก็อาจจะไม่ไหวได้นะฮะ
Now we're talking.
ถ้าตั้งสูงเกินไป
เอาละฮะเราได้กรงเล็บมาแล้วนะฮะ แมงอวดนะฮะ
ทีนี้เราก็มีอาวุธแล้วนะฮะครับผม ส่วนการเปลี่ยนอาวุธพวกนี้ต้องกดตัวไหนครับคุณเอฟซี่ครับ
เปลี่ยนอาวุธเหรอฮะเออก็ไม่รู้ฮะมันไม่ได้
เอ่อ
บอกผมนะฮะ
Let's give these babies a test.
อ่า นั่นนี่ฮะ ครับ
เอาฮะ เล็งก่อนนะฮะ ฟันเข้าไปฮะ หลบฮะตีแม่งฮะ
ไปครับใส่อย่างเดียวอย่าหยุดนะฮะอย่าหยุด
หลบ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 โอ้โหไม่หลบอีกแล้วฮะ
ขอยอม
พอแม่งไม่ยอมทำตามเลยฮะกระตุกมากเลยฮะ
ถ้ามันกระตุกอย่างนี้นี่เป็นผลของการเอ่อ ตั้งกราฟิกสูงเกินฮะ
สดมากเกินไปก็ไม่ดีนะ
ใช่แล้วครับผมความประมวลผลไว้
มันหลบไม่ทันนะฮะมันหลบไม่ทันฮะ
ต่อยครับต่อยก็ต่อยแล้วโอ
ลบลบโอ้้
ยหลบทันแต่ภาคนี้ผมชอบนะฮะมันสามารถหลบได้
ย รอฮะรอ เหลือพลังสักน้อยฮะ ดูดเลยฮะ ฟันแม่งฮะ
โอ้ตัดคอง่ายฮะ
ง่ายๆฮะเราตีแทบตายแม่งมาฟันทีเดียวก็ตายฮะ
แล้วผมเขาบอกอะไรนะฮะโบนัสอะไรฮะ
มันให้เราทำอะไรก็ไม่รู้ฮะเล็งฮะเล็งก่อนนะฮะ
อ๋อฮะ
แล้วก็เข้าไปเออ คลิกซ้ายค้างไว้นะฮะ ฟันแม่ง
ครับผมโดยเกมภาคนี้ครับลองดูดูแล้วมันจะสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
ฟันแล้วฮะ
คือกระโดดเข้าไปฟัน
เราซื้อโบนัสแล้วฮะ
ครับยิ่ง อี เอ็ก พี เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถซื้อของได้เยอะเท่านั้นนะฮะ
ฟันแม่งฮะ ฟัน เออตายเออ
เออเออมึงทำเพื่อนกูเลยเนี่ยเออ เชิด
จับมาเฮ้ยจับมืด
เออเชิดโอ้ยวืด เฮ้ย
มันกระตุกมาก แดงแม่งฮะ อ้าว
โอ้โห
มันให้เรากด F A เราจะเนียนไปกับมันนะฮะกด F
แล้วผมภาคนี้จะเปลี่ยนตัวต้องกด F นะฮะอย่าลืมนะฮะ
ยกปืนขึ้นมานะฮะ เล็งฮะ ยิงแม่งฮะมีเท่าไหร่ใส่หมด
รู้สึกเหมือนเขาจะยิงไม่โดนนะฮะ เออกูโดนเลยมึงโดนเลยกูเออ
เออมึงเป็นพวกกูไม่ใช่หรือ
เออ
มึงไม่เคยกูเป็นที่อะไรอ่ะ
มึงพลาดละมึงพลาดละ
เอาฮะเราก็หยิบไอ้นี่ขึ้นมานะฮะ เราก็เล็งนะฮะ ยิงแม่ง
โอ้โห
ซาดิสฮะ ยิงเข้าไปฮะปัง
รู้สึกเหมือนเขายังไม่ตายนะหรือว่าตายแล้ว
ตายแล้วฮะ
อ๋อฮะครับ
เราก็รออีกทีฮะรออีกตัวนึงนะ จัดให้ฮะ
ครับผมตอนนี้เราก็จะจะต้องไปสู้กับรถถังหรือเปล่าฮะ
ฮะ ผม
Roger that, Cottonmouth. Moving to engage.
ครับผม
Over.
เออให้เราทำ หยิบกระสุนเข้ามาฮะเปลี่ยนตัวฮะ ใช้เลขสามนะฮะ คลิกสามนะฮะ
Incoming.
เล็งนะฮะ เรายังไม่ทำโบนัสนะฮะ ยิงอย่างเดียวฮะ อ้าว
เกือบระเบิดแล้วนะฮะ
ยิงฮะยิงอีกทีฮะปังระเบิดเลยฮะง่ายๆนะฮะ เป็นวิธีเคลียร์แบบง่ายๆ
โอ้ง่ายๆนะคือไม่ต้องใช้อาวุธก็ได้ ครับผมว่าง่ายกว่าเยอะ
That ass whooping ought to restore the father's faith.
โอ้ยอันนี้ ไวกว่าฮะ
นั่นสิฮะไปเลยครับไปตรงสีเขียวเลยนะ go to อะไรนะเอ่อ
ฮัช
คอชเอ่อโอเคครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะ ผมไม่รู้
ช่างแม่งครับกูก็อ่านได้แค่นี้แหละ
อ่านเป็นก็พอฮะ ถูกไม่ถูกไม่รู้
นั่น
กูไม่สนใจ
นั่นสิอ่ะ
ไม่แคร์ฮะ
รู้สึกเหมือนช่องของพวกผมนี้อาจจะดูมีสาระนะฮะแต่ที่จริงไร้สาระนะฮะ
มันมีสาระตรงไหน
นั่นสินะฮะถ้าอยากมีสาระนะฮะต้องไปกินอะไรนะกินโกแก่ มันทุกเม็ดนะฮะ
เกี่ยวอะ
เออ
โดดลง ตุ่มพอดีฮะ เราก็ skip ไปเลยฮะ มันยาวฮะ
ครับผม
complete นะฮะ
กับ mission ที่สองก็ complete ไปแล้วฮะต่อไปเราจะไปทำ mission สามกันฮะ
สามเลยเหรอ
นั่นนี่ฮะไปเลยฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
Level up นะฮะ
โห level up นี่ต้องแบบเอฟเฟกต์สวยมากเลยฮะ
เอาฮะ แล้วก็มาเขาก็จะให้เราเลือกนะฮะ ว่าเราจะเลือกอัพอะไรดี เออ อัพอะไรดีวะ
เออแต่ว่าผมคิดผมคิดว่าน่าจะอัพเอ่อพวกเกาะหรือเปล่าเกาะหรืออะไรดี
ก็
เลือดดีกว่านะฮะเลือดเลือดดีกว่า
เลือดนะฮะ นี่ นี่ นี่ดิ
เออเลือดดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
ครับผมแนะนำให้อัพเลือดจะดีกว่านะฮะเพราะจะได้อยู่นานๆฮะทนๆหน่อย
มันไม่ตายนะ โอเค
ครับผมครับแล้วหลอดเลือดของเราก็จะยาวขึ้นมาอีกสักนิดนึง
All right, Father. Where do I find Rooks?
นะฮะครับผม
His location will be top secret.
เราก็ จะไปทำต่อ ฮะ
But back in the day, we used to break into BlackNet terminals and steal that kind of
ครับผม ตามดาวไปเลยฮะตาดูใน แผนที่ฮะตามดาว
ที่จริงมันไม่ใช่
information.
quest หลักนะฮะ
The terminals are those satellite trucks you may have seen around.
แต่มันก็ให้เราทำ ฮะมันให้ มันสอนเรานะ
Didn't know you were such a rebel. What exactly did you do before you were a priest?
ไม่ เอาเรื่อง
Let's just say I've had a lot of tattoos removed.
เราก็จะเนียนไปกับมันนะฮะ เห็น อาหารไหมฮะ
Enough said.
เอาฮะ เราจะแฝงตัวฮะ กูไม่รู้ไม่ชี้ กูไม่ดู แต่ไม่ต้องให้กูเล็ง เอาฮะ เข้าไปใกล้ๆฮะ
เข้าไปครับ
รอดตุยนะฮะ
รอตัวหลังนะฮะ
คลิก E ฮะ กดขวา ว้าว
มันคือการเข้าสิงชนิดหนึ่งนะฮะฆ่าง่าย
ท่าง่ายๆฮะ รอให้นั่นไปนะฮะ แล้วเราไปแดกไอ้นี่แม่ง What เออไปเลยมึง กด E นะฮะ คลิกขวา อุ้ย ชิด ไอ้เหี้ยทหารมึงมาจากไหนวะเนี่ย สัตว์ เออ
เออภารกิจนี้เขาให้ไปกดตรงดาวนะไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่รู้ฮะ อาจจะกินฮะ
เอ้า สังงั้นนะฮะเพื่อความสนุกสนานนะฮะ
เออ ได้อีกตัวละ ได้ไก่อีกตัวละ
การฆ่ามันคือจิตวิญญาณฆ่าไก่
ไอ้เหี้ยแม่ง เห็นได้ไงวะ สัตว์
Fuck you looking at?
เหี้ยไหนวะ ฟัก งง ดูได้ฮะ ไม่แคร์ฮะไม่แคร์ฮะ
เดี๋ยว ไม่แขทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วอืม
quest เลยฮะ quest เลยฮะ อืม อืม ไม่มีใครสนใจนะ
เฮ้ยไม่มีใครสนใจ เออ เสร็จโจรเสร็จโจร ของมึงพลาดซะแล้ว
You fail now bitch.
login request นะฮะ
โอเค
เรียบร้อย
มันจะเป็นการทำลาย เอ้า ทหารหาย
ให้เด้ว่า
All right, got a name.
ไง father
Doctor Samuel Billingsley.
โอ้โอ้โอเค
See,
โอ เคเออเย่เย่เย่
he's a head researcher for Gentek. You're getting closer to Rooks for sure.
เออ ดีมาก ดีมาก เออเออเย่
Hmm, let me try something.
เย่เย่
สัตว์มีคนจะคุยโทรศัพท์ด้วยมึงอะ สว่างแล้ว ไม่ฟังไม่ต้องคุยแล้วมึง
ก็ผมตามไปหาหมอหรือเปล่าด็อกเตอร์เนี่ย กด Q เพื่อสแกนหานะฮะ
เออก็ไม่ได้นะฮะ
อ่า
แล้วก็กดคิวแม่งเลยฮะ
ไม่ได้นะคนเยอะ กด Q นะฮะรอจนสะท้อนกลับมานะฮะ
รอดูนะฮะ
แล้วเราก็จะรู้เองนะฮะ
โอ้ทางนู้นนะฮะ
All right. Sammy's about to get an unwelcome visitor.
กระโดดเลย
โอ้ ไปสู่ท้องฟ้าอันไกลโพ้น เย
เอ้อ เฮ้ยบินไป เออเฮือ ทางไหนวะ
เออ สแกนอีกทีอ๋อตรงนู้นฮะ ตรงจุดเล็กๆนะฮะ ลองสแกนอีกทีสิฮะ
ทางนู้นนะฮะเห็นแล้วนะฮะ
ครับผม
วิ่งเข้าไปฮะ กระโดดแม็ก
โอ้
วิ่งแล้วฮะ
ถ้าเกมนี้มีปีกนี่รู้สึกมันจะสนุกมากเลยนะ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เนี่ยฮะ
ครับผม
ถ้าใครยังไม่รู้นะฮะว่าเป็นใครกดคิวทีนะฮะ มันเด่นขนาดนี้คุณคงไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
นั่นดีฮะ คงไม่ต้องบอกนะฮะรู้แต่เอง ครับผมภารกิจนี้เขาก็จะให้ฆ่าหมอเนี่ยนะฮะ
สเปซบาร์โอเคฮะ เออ อะไรอะสตองโฮฮะ
เขา
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
สกิปเลยฮะ
มันจะได้โปรแกรมอะไรมาสักอย่างหรือเปล่า
เราไม่แคร์
Billingsley didn't know anything about Rooks, but I heard something about a Gentek lab experimenting on people.
คอลิน โอ้ ให้เด้โทรมา บ่อยแล้วเรา
A lot of the catch and test missions done by Gentek are monitored personally by Rooks.
โอ้ กูมาแจกยาให้พวกมึงเอา ไป
I bet you get to that facility, you'll
ยา นอนหลับนะฮะ
จริงเหรอไอ้
find out where Rooks is
หลับไม่ตื่น
สัส
stationed.
This is starting to feel like a
จริงเหรอมึงจริงเหรอ
โอ้ยหลับไม่
wild fucking
มึง
ตื่น
goose chase.
ไอ้นี่ ตายไปแล้วฮะ คนหนึ่งฮะ
ตอนต่อไปก็ไปที่เอ่อจุดสีเขียวต่อได้เลยนะฮะ พอเราเจอหมอคนนี้แล้วนะฮะ
แบ็คซิตี้อะไรวะ
Go to green เอ้ย Gentek เอ่อ facility หรือเปล่าเอ้ยช่างแม่งอะไม่สนแล้ว
แคร์ฮะ
ไปเรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆ เกมนี้ผมแนะนำให้ไปที่สูงดีกว่านะฮะเพราะมันจะบินได้ไกลมาก
มันจะสบายกว่านะฮะ
ครับผมถ้า
แต่ไม่ต้องสูงมากก็ได้ฮะ
ครับประมาณพอดีพอดีฮะ
มันช้าฮะ มันช้า ถ้าตึกนี้ก็โอ้โห นะฮะ มันก็จะกินคลิปนิดหน่อยนะฮะ
ครับผม
รู้สึกจะกินคลิปเพราะ วิ่งสูงนี่มั้ง
<laughs> คงงั้นมั้งฮะ
กระโดดไปฮะ ไปแล้วสู่อัน อะไรวะ
อะไรไกลโพ้นไกลโพ้นเออช่างแม่งอะ
ลืมวะ ความเออเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เออ
เออ
เออสรุปมันก็มาได้แค่นี้
นั่น แล้วมันก็ลงนะฮะ
Father Guerra, I'm at the lab.
อะไรไปเลย
คุยกันอ๋อ
All right, listen, James. All these Blackwatch and Gentek places use biometric security.
เฮ้ย ไฮเฟน
Retinal scans, blood tests, things like that.
เหมือนภารกิจนี้เขาจะ ให้เราลอบ
Getting inside won't be easy.
เข้าไปในฐานทัพสักอย่างเนี่ยนะฮะ
Relax, Father.
ครับผม
It'll be easier than you think.
แบ็คฟาโโอ้โห ทหารน้อยมากเลยฮะ แค่ไม่กี่ตัวเอง โอ้โห เราแม่งอาวุธอย่างเดียว
โอ้มีมีก็มีก็เหลือแด่แล้วเหมือนเหลือแหล่เหลือแหล่
เจ๋ง มันไม่ใช่มีนะฮะ ผมเห็นนะ
เออนั่นเนี่ยผมพูดผิด
เดินเข้าไปใกล้ๆฮะ
ฆ่าแม่ง
เข้าไปใกล้ๆฮะ อย่าให้มันสไลด์ฮะ นี่นะมันปะ อีชิอีเริ่มชิกขวาฮะ แดกแม่งฮะ โอเคฮะ มาที่จุดสีเขียวฮะ กด E นะฮะ เพื่อใช้นะ
ผมเข้าไปทำอะไรต่อฮะ
เดี๋ยวก็รู้ฮะ
โอ้แห้งกวนตีนซะ
เออ มีคนเห็นนะฮะ จะสังเกตได้จากแผนที่ด้านล่างนะฮะ มันจะมีรูปเหลืองนะ สีเหลืองก็คือเราไม่สามารถกินได้ฮะ เอาฮะ ไม่เนียนๆนะฮะ เข้าไปฮะ
อย่าเลยนี่ก็
กด E ฮะ
Borrow your keys.
ฮัลโหลฮะ
เออ
หลับ เฮ้ย กูใหญ่นะเว้ย เฮ้ย ทักทายกูหน่อยสิ ไอ้นี่แม่งฆ่าแม่ง เออ
เออก็ไม่ได้เสือเออ
รู้อยู่แล้วว่ากูเป็นใคร
รู้สึกว่าตอนนี้เราจะใหญ่ที่สุดในฐานทัพแล้วฮะมีคนเคารพด้วย
กด E ฮะ สแกนฮะ E เข้าไปแล้วฮะ เข้าไปโรงงานผลิตยาบ้านะฮะ
อย่าบ้า <laughs> คุณมั่วแล้วฮะคุณเอาหนังเรื่องไหนมาเนี่ยครับผมกด skip แม่งเหมือนเดิม
สคริปต์ไม่ได้ฮะเออจบฮะ
โอ้ skip ไม่ได้ฮะต้องดูนะฮะ
Access granted. Head scientist Doctor Genovese.
Looky here, we got ourselves a V I P.
Looking here ฉันเห็นมันเลยเอ้ยอะไรนะฮะเราพบคุณแล้ว
Gonna need access to that
ที่นี่
อ๋อดูที่นี่นะฮะ
room if I'm gonna pick his brains about rooks.
ที่นี่มันคืออะไรอ่ะ
คุณก็ไม่รู้
มันจะเป็นโรงงานผลิตเชื้ออะไรสักอย่างเนี่ยดูจากท่อ
เอาละฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ
เดินไปเออเออไม่มีใครสนใจกูเลยโอ้ลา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 เออลาลานะฮะลาลาโอ้โหสนุกสนาน
อ๋อฮะ ให้กด Q ฮะ แหม ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับแปลว่าเราต้อง เก็บคนนึงก่อนนะฮะ ไอหานะฮะ ที่มันยืนดูฮะ
ใช่แล้วนะฮะ เราต้องฆ่ามัน ก่อนไปเลยฮะจัดการ
Stratus two four, this is Stratus. Prepare for another sweep.
เดิน
Over.
target ก็คือ ไอ้นี่ฮะ
Stratus, this is Doctor Genovese. Can you do my team a favor and please bring a few of the agitators back alive?
เราจะฆ่าไอ้นี่ก่อนนะฮะ เพราะ ว่าเราจะไปเสี่ยงไอ้นั่นไม่ได้ฮะ กด E ฮะ
Copy that, Doctor.
คลิกขวา
Shouldn't be a problem.
ฆ่าแม่ง
Standard spread?
อืมอร่อยฮะ
Yes, please. As uh, wide a range as possible
เนียนๆ เลยนะฮะ
ผม ทีนี้ก็จะไม่มีใครเห็นเรานะฮะ เราก็ไปเชือดไก่ได้เลยนะฮะ
เชือดไก่ฮะ เราก็ได้กุญแจมาแล้ว
เออ โอ้
ลายนิ้วมือนะเป็น
Roger that, Doc.
กุญแจไว้เปิดประตูที่ไหนสักแห่งฮะ แล้วก็ไปฮะ
เดินไปนะฮะลันลาเหมือนเดิมนะฮะลันลาลันลา
อย่าทำตัวน่าสงสัยนะฮะ อืม
อืม
โรงพยาบาล เอ้ย โรงพยาบาล
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โรงงาน
โรงงานนะฮะ โรงงาน
โรงงานขายยาบ้า
คุณนี่ก็ยาบ้าตลอดเลยนะฮะ เอมตี้ไม่ไหวมั้งฮะ
ไวอาการ เอาฮะ เปิดประตูฮะ ใช้แม่ง ตีด
ผมวันนี้อาจจะแบบรีวิวอาจจะน่าเบื่อนิดนึง เพราะง่วงนะฮะง่วง
เพราะมันไม่มีอะไรฮะ
วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เหมือน part แรก
แล้วก็กด Q ดูนะฮะ แหม
ครับผม
ต้อง Q ไอ้นี่ก่อนนะฮะ
เกิดแล้วโอ้ต้องคิวมันก่อนนะฮะ เพื่อจะได้ไม่มีใครสงสัยนะฮะ
เออ เอาฮะ เราก็เดินมาฮะ สังเกตที่ ไม่มีฮะ แตกแม่ง ไอ้เหี้ย คนไหนวะ อ๋อ มึงนี่เนียนเนาะ น่ะ กินต่อหน้าบุคคลแม่ง แตกแม่ง ไม่มีใครสนใจฮะ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
รู้สึกเหมือนมันไม่เห็นเราเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เห็นกูในสายตาไอ้สัส
โอ้ไม่เห็นกูเลยสายตา
ช่างมันฮะ แตกไหมฮะ
เออ โอเค
อร่อยฮะ
อร่อยนะฮะ อร่อย
Damn it. He didn't know shit.
ดูข้างๆหน้าจอนะฮะ
Try using his credentials on a nearby computer.
อี เอ็กซ์ พีเราจะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เป็น พัน อีพี
There's probably a
นะฮะ
ถ้าเราฆ่าพวกทหารเราก็จะได้อี
database that shows Rook's current location.
เอฟ พี นะ เอ้ยทหารเลย
เออตรงนี้ไม่มีนะฮะ ต้องไปเปิดประตูเลยฮะ เออหรือว่าใช้คอมนะ ใช้คอม
คอมนะฮะ พระเอกภาคนี้รู้สึกจะเก่งคอมมากเลย
I'm at the computer. What do I press?
ภาคก่อนนี้ไม่ใช้ ที่อะไรเลย
I'm pressing the red button.
กูสดอย่างเดียว
Shit. Now the screen's all fucked up.
มีหน้าที่ตี
Shit's broken.
Okay, press the alternate key. A L T alternate.
Alt? There's no fucking alt. I got a fucking squiggly line key. I got a fucking key with a triangle on it. What the fuck kind of keyboard is this anyway?
Oh, James, calm down. There, there, there should be a button with a blue square on it.
เออเออโอเค เออ
Okay, that's more like it.
โอเค
Bringing up the personnel database.
มึงจะพูดกับกูอีกนานไหม
All right,
โอ้แม่ง
got the location.
Don't forget to log off.
กินคลิปนะเว้ย
Yeah, yeah.
เออ
โอเควางไปแล้วฮะ
ว้าวนะฮะ
มันกลัวผมฮะ มันบอก ผมบอกกินคลิปแม่งมันวางเลยฮะ
<laughs> นั่นสิฮะ
Terminal four is currently logged on with no personnel present.
เอา รู้สึกแม่ง แดกคลิปกูไปตั้ง เยอะ
Please return to your station and commence proper log-off procedure.
มันคุยกันยาวเลย นะ
Fuck off. I hate computers.
ไปทางนู้นเลยนะฮะ เออเอ้ยอย่ากินเลยดีกว่าฮะเขาให้ใช้ตัวนี้นะฮะ
อืม อยากกินจังเลย
ไม่ดีมั้งฮะ
มันน่าอร่อยอะ โต๊ะโอ้โหแม่ง ด็อกเตอร์แม่งเก่ง
โอ้โดนสงสัยนะโดนสงสัยโดนสงสัยนะฮะ ระวังระวังครับ
กูไม่แคร์เปิดประตูออกไปฮะ
เกือบแล้วนะฮะ ถ้าถ้าเมื่อกี้ fail นี่คือจบนะฮะ
เดี๋ยวก็ restart ไม่กว่า
นะฮะ
ไม่แคร์ไม่แคร์
โอ้ โอ้ ว่าไงให้แดะโอ้กูเดินยืดออกมาเลย โอ้เยี่ยม
โอ้โหแม่งขี้ปุ๋มป่อง
มีปุ๋งป่องนะ
มันบอกให้เราออกไปจากที่นี่นะฮะ
ออกไปจากไอ้จุดสีแดงนี่หรือเปล่าฮะ
ใช่ฮะ ไปจากโรงงานนี้นะฮะ เข้าไปฮะ say hello ฮะ เฮ้ยใครเห็นหรือเปล่าวะ นั่น ไอ้สัตว์กูไม่กินก็ได้ไอ้เหี้ย จำไว้มึง โอ
โอ้โหเดินไปฮะ
้
exit to
อะอะ
Gentek Fac Fac เอ่อ Fac ไอ้ facility นะฮะ คือการออกไป
ดีนะไม่ใช่ อุ้ยกระตุกอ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 ุกเอื้อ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 โดดอืออืออือโอเค
โอ้กระตุกนะฮะกระตุก โอเคนะฮะ
แล้วก็ออกมา
โอ้ อะไรเนี่ย เออ ยืดอกออกมาฮะ ต้องยืดอกนะฮะ ยืดอกพกถุงนะฮะ
เราต้องรอโหลดนะฮะ
เอาผมนี้ quest เราก็เคลียร์ไปอีก mission หนึ่งแล้วฮะ
mission update นะฮะ มันซึ่งมันไม่ใช่ quest หลักนะฮะแต่เราก็ต้องทำนะฮะ
ครับผม ถ้าไม่ทำก็คือไม่เคลียร์นะฮะ
มัน
ครับผม mission complete แล้วฮะ ครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ เออ รู้สึกมันเลเวลจะ up หรือเปล่า
ใช่ฮะ
ครับผม
หรือเปล่า
อะไรเนี่ย
โอ้โหแม่งเราแข็งแรงขึ้นนะ
โอ้โห
เราได้กินไวอาก้าฮะ
ไวอาก้านะฮะ ไวอาก้า
You have earned your first อะไรวะ
เอ่อ เอเวอเรสต์ เออช่างแม่งฮะ อ่าน
ไม่รู้อะไม่รู้เรื่อง
ครับผม ครับ ตอนนี้ก็จบ part ที่เอ่อสองไปแล้วนะฮะ
อ๋อ
เอ่อ mission สอง เอ้ย mission สามเคลียร์แล้วฮะ
เอาอะไรดีวะ
เราจะอาจจะมา up อะไรเนี่ยฮะ ท่าอะไร อันนี้ขว้างหรือเปล่า
ขว้างระเบิด บูม
Rocket Arm
เออ นี่
โอ้ นี่ฆ่าคน
นี่มัน
โอ้โห ซูเปอร์แมนฮะ ท่าซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนนะฮะซูเปอร์แมนต้องอย่างงี้วะ
โอ้โหคือการกระโดดพุ่งลงมาจากที่สูงแล้วแบบชนลนคนคนนั้นเลยนะฮะ ครับผม
โอเคฮะ
ครับผมวันนี้เราก็ขอจบ part สามเพียงเท่านี้นะฮะ เอ้ย part สองฮะ ไว้เจอกันคราวหน้า part สามครับผม ไว้เจอกันแน่นอนฮะ เพราะผมจะรีวิวจนอาจจะจบเกมก็ได้ฮะ อาจจะนะฮะ ครับผม
โอม
ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ
เออ
ครับผม คุณน้ำตี้ครับ
โชคดีฮะ
โชคดีนะฮะครับผมขอบคุณมากครับ
กระโดดไป ปัง
ครับ สวัสดีครับ
บูม